โอ้โห แต่งตัวหล่อ นี่ นี่มันงานแต่งไอ้กันนะเว้ย โหนี่เข้าใจผิดหรือเปล่าว่าอยู่ในเวลางานนะฮะ
ประเด็นคือพี่อิจฉาพวกผมใช่ไหมที่หล่อกว่า
พูดอย่างนี้คงต้องแลกหมัดกันสักหมัดนะ แต่บอดี้การ์ดก็บอดี้การ์ด ฮะ ฉันดีใจมากด้วย ที่จะได้แกมาเป็นน้องเขยยังไงก็ฝากดูแลไอ้ฤดีมันด้วยล่ะชีวิตมันก็มีแต่แกนั่นแหละ
ได้ครับพี่นนท์ ผมจะดูแลเป็นอย่างดี
ดีมาก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการวันบันเทิงกับดิฉันเดียลิลลี่แมกกราดค่ะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูภาพบรรยากาศงานพิธีมงคลสมรสพิธีเช้าของคุณพิมพ์พิมพ์ดาวซุปเปอร์สตาร์สาวขวัญใจมหาชนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้ค่ะขบวนขันหมากของคุณกวินอัครวงศ์นะคะทายาทอันดับหนึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่เคมีภัณฑ์ระดับประเทศเนี่ยนะคะก็ได้เคลื่อนเข้าไปด้านในแล้วค่ะบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงเนี่ยเสียดายมากๆเพราะว่าสื่อมวลชนได้รับอนุญาตให้อยู่แต่เพียงด้านหน้างานเท่านั้นค่ะ
โอ้ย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 
อุ๊ย ขบวนเจ้าบ่าวใกล้เข้ามาแล้วล่ะค่ะ
จริงด้วยค่ะ
เราผ่านประตูเนี่ยรู้ยังคะว่านี่ประตูอะไร
เดี๋ยวจะไม่ทันเลิกนะจ๊ะ เร็วๆดีกว่านะจ๊ะ
อะไรของแกไว้ก้อย
พี่ฤดียังไม่ถึงงานเลยอะ
เฮ้ยอย่าพูดไปเล่นนะก้อย ฤดีจะหายไปไหน
พี่ฤดีเขาแวะเข้าไปออฟฟิศแป๊บนึงอะ
ฮะ
ไปออฟฟิศ ไปทำอะไรอะก้อย
แกอย่าบอกนะว่าแกรู้แล้วแกไม่ยอมบอกพี่อะ
ก็ พี่ฤดีเขาขอไว้ว่าอย่าบอกใครโดยเฉพาะพี่นนท์อะเขากลัวโดนหาว่าบ้างานเกินอะ แล้วเขาก็แค่ไปเซ็นเอกสารอะไรสักอย่างนี่แหละก้อยก็เลยให้ไปอะ
นี่มันจะอะไรนักหนากับการงานเนี่ยฮะนี่มันเห็นน้องสาวจะเป็นไรน้องสาวนุ้ยไม่ใช่ทาสจะอะไรนักหนาวันนี้ลามาแต่งงานอะไรไม่ยอมไม่ไปจะเรียกเข้าออฟฟิศอีกอะไรนักหนา
ใจเย็นก่อนพี่ เดี๋ยวฤดีก็กลับมา
คุณแน่ใจได้ยังไงว่าที่คุณรู้มามันเป็นการทุจริตจริงๆ
จากเอกสารบางส่วนที่ได้ดีรวบรวมมาจะเห็นได้ชัดค่ะว่ามีข้อมูลไม่ตรงกันอยู่หลายจุด ที่มีการเบิกจ่ายสินค้าไม่ตรงกับสินค้าในสต็อกและที่สำคัญนะคะ สินค้าส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่ต้องควบคุมจากทางราชการค่ะ
แต่ผมอยากให้คุณรวบรวมหลักฐานให้ได้มากกว่านี้ก่อนอย่าเพิ่งกระโตกกระตากให้พวกนั้นมันรู้ตัว ผมอยากจับโจรให้ได้คาหนังคาเขาแล้วถ้าพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมเอาเข้าที่ประชุมเลยทีเดียว
ได้ค่ะ งั้นภายในอาทิตย์หน้าฤดีจะรวบรวมข้อมูลหลักฐานทุกอย่างแล้วส่งตรงให้นายเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับคุณฤดี จำไว้นะครับเรื่องนี้ต้องเงียบที่สุด
เอาเอกสารมาให้ผม
ไม่ได้หรอกค่ะ เอกสารนี้เป็นเรื่องสำคัญ นายต้องได้รับจากมือฉันเอง แล้วถ้านายยังไม่มา ฝากบอกนายด้วยนะคะ ว่าฉันมีธุระสำคัญต้องไปฉันจะหาทางเอาเอกสารให้นายเองหลังเสร็จธุระค่ะ
ดีอะไรของคุณเนี่ย
พี่การ
ฤดีโทรมาหาพี่อ่ะแต่พี่โทรกลับไปไม่ติดเลยอ่ะ
ไม่ต้องโทรหาพี่ฤดีแล้ว
แกพูดอะไรของแกก้อย
ทำไมอ่ะก้อย
ตำรวจโทรมาบอกว่าพี่ฤดี รถคว่ำ
ฮะ แล้ว ฤดีอยู่ไหนอะก้อย ตอนนี้ฤดีอยู่ไหน
พี่ฤดีตายแล้ว
โอ้ยก้อยทำใจดีไว้
ต้อง
หลอกตัวเองซ้ำๆต้องอยู่อย่างคนช้ำช้ำที่ทำได้แค่รักเธอ เพียงแค่ในใจ อยากบอกให้เธอรับรู้อยากบอกว่าฉันรักเธอแต่มันช่างดูแสนไกล